สวัสดีครับ มาดูวิธีการแกะแบตที่ถูกวิธีนะครับแกะแบตที่ถูกวิธีนะครับ
โน่นนี่บ่
ดูนะฮะ
บ่แม่น
อย่าพยายามนะครับ ที่จะไปงัดแบบนี้นะครับ งัดแบบนี้นะฮะ
โอ้ย
นี่หาช่องลงนะครับ บางทีนะครับ
โดดไข่เขา
แบบนี้นะครับ ดันทุบเนี่ยไปโดนสายแพรด้านล่างนะครับ ใช้ปิ๊กหรือว่าใช้เหล็กอะไรไปงัดอย่างนี้นะครับ อย่าพยายามไปงัดนะครับ
โอ
เพราะด้านล่างเนี่ย
้ยคิดถึงแน่นะ
ด้านล่างมันจะมีสายแพรนะครับ ด้านล่างจะมีสายแพรอยู่
สักกูใส่
นะ นี่อย่างนี้นะ
นี่บ่
นี่อย่างนี้ก็มีสายแพรฝั่งนี้ก็มีสายแพรนะครับ
บ่อันใด นี่ของอันนี้ของบ่
นี่บางทีก็ไปโดนสายแพรสวิตช์ขาดนะครับ วิธี ที่ถูกต้องนะครับจับตรงนี้นะครับที่เป็นสีเขียวนะครับ ดันนะครับออกมานะครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้
โน่นห่อนอยู่
แล้วดันอันนี้ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่จริงเราจะดึงตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ
หมอมันได้มาใหม่บ่
แต่ตรงนี้มันจะเสียนะครับ เวลาให้ดึงพร้อมกันนะครับ ดึงพร้อมกันไปเลยนะ ดึงตัวนี้ออกเลยนะครับ
สลากพัดไอ้ของอันนั้นบ่มี80 บาทหาบ่พอ
โอเคนะครับ เอาขั้วแบตตรงนี้ออกนะครับ เอาขั้วแบตนี้ดึงดังออกมาข้างนอก แล้วก็ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆยกแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ง่ายไหมครับ แบบนี้เลย อันนี้คือแบตบวมนะครับ
ขนาดทางไอ้
สายแพรอยู่ด้านล่างจะไม่เสียหายเลยนะครับ ถ้าเราทำวิธีการนี้นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo Huawei Xiaomi อะไรต่างๆนะครับ ที่แบตจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้ววิธีการเอาแบตใหม่ใส่ก็ประกบลงไปแบบนี้นะครับ
แดงยาก
ประกบลงไปแล้วก็รีดให้นี้ให้มันสวยงามนะครับ
การอะไรกัน
มันก็จะติดกาวด้านล่างแล้วก็ล็อกอยู่นะครับ
บ่มีรถเฮา
นะครับ
แต่มันโดนข้างล่างมันโดนเหล็กกันชน
แล้วก็ใส่ขั้วลงไปนะครับ
มันเรียกเอิ้นมัน ประกัน
เวลาการใส่ขั้วนะครับ ให้เราดูดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลากดลงไปแล้วขั้ว นี้มันแตกนะครับ ให้มันดังแป๊กแบบนี้ นี่คือจบแล้ว ไม่ต้องงัดขึ้นนะครับ ทีเดียวจบเลยนะครับ
งวดที่แล้ว
ถ้าดังแป๊กเนี่ยแน่นแน่นอนนะครับ
งวดนี้มา 62
โอเคนะครับ ฝากไว้วิธีการเปลี่ยนแบตนะครับ วิธีการแกะแบตนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ
ตัว
อยากให้ดูนะครับ วิธีการนี้นะครับ สามารถนำไปใช้กับพวก Oppo Vivo หรือว่า Huawei นะครับ เป็นแนวทางนะครับในการ แก้ไขนะครับสำหรับเครื่องพวกนี้นะครับ บางทีนะครับ บางท่านนะครับไม่ ยังไม่ชำนาญนะครับ ก็ดูไว้นะครับ อย่าพยายามที่จะไปงัดนะครับ เพราะว่าถ้าไปงัดเนี่ยมันอาจจะเกิดกระแสไฟนะครับ เกิดกระแสไฟขึ้นมานะครับทำให้เครื่องบางที เราแบตออกไม่ทันทำให้เครื่องมีไฟกระแสไฟลุกขึ้นมาได้นะครับ ทำให้ตัวเครื่องนั้นเสียหายนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าเพิ่งจะเริ่มนะครับหัดซ่อมนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับที่จะ ช่วยนะครับ เป็นแนวทางให้เราไปต่อยอดนะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เล็กๆน้อยๆที่ จะแบ่งปันนะครับ ในส่วนของน้องๆนะครับ ที่จะ ไปต่อยอดได้นะครับ
คนนั่นนะ
คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ